คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อจากนี้
ไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใครไม่ชอบ ปิดคลิปนี้ไปได้เลย
เตือนแล้วนะ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากลับมาประจำการแล้วนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราจบซีรีส์ชายปริศนาไปสะบักสะบอมกัน เราหยุดกันมาหลายวันเลยพี่เติ้ลก็หยุดนี่
รักษาตัวก่อนครับ
ใช่ วันนี้จะเป็นวันที่พี่วานจะบอกเลยว่าพี่เติ้ลมันจะต้องลึกกว่าเดิม และเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน ตอนนี้เราได้เจาะเข้าไปใน Darkweb
อีกแล้ว
ใช่ และตอนนี้เราสามารถที่จะเจาะเข้าไปซื้อของใน Darkweb ได้ เป็นของเล่นสำหรับคนมีเงินที่จะเล่น Darkweb
มันจะมีปัญหาเหมือนในครั้งที่แล้วไหมพี่
อันนี้มันเป็นคนละอาณาจักรกันเลย แต่อันนี้มันเป็นข้อมูลฐานข้อมูลคนละอย่างกันเลย หน้าจอเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยเตือนเตือนเตือนก่อนนะว่า อย่าได้เข้า Darkweb เองเป็นอันขาดนะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งก่อน มีโหมดด้วยตอนนี้นะ สัตว์เลี้ยง ตัวตลก คู่เดท และกล่องปริศนา ไม่เคยเห็นนะสิ
ไม่เคยไม่เคย
นี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอาตัวตลกไหม
แล้ว ตัวตลกก่อนอันแรกก่อนเลย
ปึ๊บ นี่ มีโจ๊กเกอร์ มีทวิสตี้ มีเพนนี่ไวส์ แล้วก็มีบิลลี่
ไอ้ไอ้ราคาสามหมื่นนี่เป็นเหรียญหรือว่าเป็น
เป็นบาทนี่เห็นไหม มันเป็น Darkweb ไทยไง ของเล่นคนรวยของคนไทยไง
อ๋อถ้าจะซื้อตัวนี้สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเลยเหรอ
ใช่ ใช่ มันจะมาหาเราแค่นั้นนะ เราไม่ได้ซื้อแล้วมันมาอยู่กับเราตลอดนะ ราคาแพงนะ บอกก่อน เดี๋ยวเราลองดูตัวที่ถูกที่สุดก่อนไหม เป็นทวิสตี้นะ ตอนนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เขาบอกว่าทวิสตี้เป็นตัวตลกรุ่นน้อง มีรอยยิ้มอันน่าดึงดูด ที่จะทำให้ตื่นเต้นและหัวเราะไปพร้อมๆกัน น่าสนใจไหม
เฮ้ยมีคำเตือนด้วยอย่าจ้องหน้าเขานานจนเกินไปอย่าอยู่คนเดียว
เออ
ทำไมอ่ะ
นั่นสิ
ทำไมจ้องหน้านานเกินไปเป็นไรอ่ะ
เออ
ดูตัวอื่นเดี๋ยวดูตัวอื่นได้ไหม
ตัวอื่นใช่ไหมนี่นี่
ดูโจ๊กเกอร์ได้ไหม
ได้ เอาโจ๊กเกอร์นะ นี่ หุย
สามหมื่นสี่เก้าร้อยอ่ะ
สามหมื่นสี่พันเก้า โจ๊กเกอร์เขาบอกว่าชอบเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน ชอบทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องตลก ไม่ชอบให้พูดถึงแบทแมน แสดงว่าเขาเกลียดแบทแมน โจ๊กเกอร์
คู่ปรับคู่ปรับ
เขาเป็นคู่ปรับกันใช่ไหมมีคำเตือนนะพี่เติ้ล
ใช่ใช่ คำเตือนคำเตือนอย่าอยู่คนเดียวคำเตือนอย่าอยู่คนเดียวทุกอันเลยอ่ะ
คือ อย่าอยู่คนเดียวกับเขาใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วก็ระวังโดนปั่นประสาทจนเกิดภาพหลอนจากความตลกของเขาอย่าให้เขาอยู่ใกล้อาวุธทุกชนิดคือทุกอย่างอันตรายเกินไปว่ะตัวเนี้ยพี่
เออ อันตรายเหรอ
เออเพราะว่าทุกอย่างเป็นอาวุธได้หมดนะ
เออว่ะเราจะซื้อไอ้ตัวแบบนี้เราจะลองซื้อไหมล่ะมันอันตรายเนาะ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนมันมีตัวอื่นอีกอะผมอยากรู้
ฮะ ลองอ่านดูใช่ไหม
เออผมอยากรู้อะ
เอาเป็นตัวไหน
นี่นี่นี่
อะไรอะบิลลี่อะ
บิลลี่บิลลี่
หืมตัวตลกบิลลี่เขาเป็นตัวตลกที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจโดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันโอ้โห
มัน คุ้นๆน่ะตัวเนี้ย
เราเห็นเขาในหนังเรื่องซอไง
อ๋อ
เกมตัดต่อตายอะที่เขาชอบเล่นเกมกับคนไง
ที่เอาคนไปมัดไปอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะ
ใช่ ชอบสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับผู้คนชอบเล่นเกมกับคุณสองต่อสองชอบปั่นจักรยานสามล้อบางทีก็ชอบนั่งรถเข็น
คุณต้องจริงจังกับเกมที่คุณเล่นกับเขา
เออ
แล้วก็อย่าแพ้เกมที่เล่นกับเขาเด็ดขาดอุ้ยทำไมอันนี้น่ากลัวว่ะ
อันตรายเหรอ
อันตรายอันตรายมันมีตัวนึงอ่ะ
<laughs> คุณนี่อันตรายทุกตัวเลยนะ
เอออันตรายทุกตัวเลยว่ะ
ตัวนี้ขายอยู่สองหมื่นสี่นะเฮ้ยตัวนี้
เดี๋ยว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  เป็นนี่ไว้
เพนนีไว้ลดราคาอยู่เห็นไหมเนี่ย
ดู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 ข้อมูลหน่อย
ตอนแรกอ่ะสองหมื่นเจ็ดพันเก้าใช่ไหม เซลล์เหลือหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบบาท
จะมีเศษมาทำไมสามสิบ
เออนั่นดิเข้าไปดูดิ
เพนนี่ไว้
อุ้ยน่ารักอยู่นะเป็นตัวตลกที่อยู่คนเดียวมานานใช้ชีวิตอยู่นอกโลกมาก่อน
นอกโลกเลยเหรอ
เพนนี่ไว้มันเป็นอะไรมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าชอบความกลัวชอบอยู่กับเด็กๆเป็นพิเศษสามารถปลอบโยนเด็กๆได้กินอาหารได้แทบทุกอย่าง ตัวนี้ก็ดูน่ารักนะ
อยู่นอกโลกนี่น่าสนใจนะ
เขาบอกว่าอยู่ชอบอยู่กับเด็กๆแสดงว่าเราก็เอาอยู่อะหรือเปล่า
อืม ก็เราโตแล้วอ่ะ
เออ
โอเค
คำเตือนอะ
อย่าอยู่กับเขาหลายๆคน
อ้าว
คือยังไงอ่ะคืออย่าอยู่กับเพนนี่ไว้หลายๆตัวเงี้ยเหรอ
อืมอาจจะแบบคุณต้องอยู่กับเพนนี่ไว้แค่คนสองคนอย่างนี้ป่ะตรวจสอบพ่อกับแม่หลับสนิทแล้วหรือยังกรุณาอย่าล็อกประตูตอนเรียกใช้บริการ
หืมทำไมอ่ะ
อย่าปล่อยให้เขาอยู่กับเด็กตามลำพัง
เราไม่ใช่เด็กอันนี้น่าจะ น่าจะโอเคสุดว่ะ
เออ เออเพนนี่ไว้อุ้ยน่ารักแค่ถือลูกโป่งด้วยนะมันจะมีจริงๆหรอ
มันเป็นต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
ใช่ตัวเพนนี่ไว้เนี่ยมันเป็นตัวต่างประเทศ
ไม่พูดถึงถ้าสั่งแล้วมันจะมาหาเราภายในกี่วันนะ
อันนี้ก็ไม่รู้แต่มันลดราคาอยู่อะตอนเนี้ย
ลองดูไหมตัวเนี้ย
ลองไหมบายเลยนะ
เอาเลย
เอาตัวนี้นะ
ตัวนี้เลย
เรากดไปเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ใช่
แต่เราอยากรู้ไงถ้ามันไม่มาคือจบคลิปเลยนะ
จบคลิปเลย
จบเลยเราโดนหลอกแล้วเราก็จะไม่อุทธรณ์กับใคร เราจะไม่ไปตามล่าเราจะไม่อะไรกับใครเพราะถือว่าเรา
เรากดเอง
กดเองเต็มใจเอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวที่อยู่ในหนัง
ก็มีความเสี่ยงแหละอะพูดตรงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเรากดตัวนี้นะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวเรารอดูนะว่าเราจะเสียเงินฟรีไหมรอดูเอาแล้วกัน มันอาจจะมีอะไรในนี้แหละ ตอนนี้นะในเว็บนะมันบอกว่ามันจะส่งด่วนให้เราในคืนนี้
หืมนี่มันดึกมากแล้วนะ
เดี๋ยวเราลงไปลองล่างแล้วกันตอนนี้ง่วงมากบอกก่อน ไป ลุย
มันมาจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเรา
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไงผมถึงต้องไปลองล่างไง
เอาไปไปไป
โอ้ย ตอนนี้เราก็นอนรอนะอยู่ข้างล่าง นั่งรอนอนรอส่วนพี่เติ้ลนี่ก็ นอนรอเลยรอก่อนนะพี่เติ้ล รอก่อน อยากรู้เหมือนกันนะเป็นไง ส่วนพี่วานก็ นอนข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน ได้ความยังไงมายังไงเดี๋ยว ว่ากันอีกทีครับ
พี่วาน พี่วาน เหมือนมีคนเคาะประตูอะ เหมือนผมได้ยินเสียงคนเคาะประตูอยู่
จริงเหรอ
จริง
ก็ไม่มีใครนะ
ไม่มีใครอ่ะ
หูฝาดหรือเปล่า
พี่วาน
เฮ้ย เฮ้ยมีจริงๆด้วยว่ะ
พี่วาน
มีจริงๆด้วย
วาน
เฮ้ย